กิจกรรมกลางแจ้งหรือบางคนอาจจะเรียกว่ากิจกรรมนอกสถานที่ก็แล้วแต่จะเรียกครับ ส่วนใหญ่จะวาดภาพวิวทิวทัศน์ครับ ส่วนศิลปินคนไหนคิดพิเรนทร์จะวาดภาพนอกสถานที่ก็ไม่มีใครว่าอะไรครับ ภาพวิวทิวทัศน์ที่วาดในสถานที่จริงที่ถูกกล่าวถึงมากที่สุดคือภาพชื่อ ลาแกนนูเย่ โดยศิลปินอิมเพรสชันสองคนคือโมเนกับเลอนัวร์ สองคนนี้ออกไปวาดรูปด้วยกันที่รีสอร์ทที่มีชื่อเสียงนอกกรุงปารีสชื่อลาแกนูเย่ ซึ่งเป็นสถานที่ตากอากาศริมแม่น้ำแซง ผู้คนจะแห่กันมาเที่ยวที่นี่ทุกวันหยุด โดยสามารถนั่งรถไฟจากปารีสออกมานอกเมืองใช้เวลาสั้นๆ เพื่อมาว่ายน้ำ พายเรือ แล่นเรือใบ หรือพักผ่อนดื่มด่ำกันตามอัธยาศัย อาจรวมถึงเล่นไพ่บล็อกเด้งด้วยหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจ ความสวยงามของสถานที่และความงามของสาวปารีสที่แต่งตัวอวดโฉมมาเดินกรีดกรายให้กระโปรงเกี่ยวกิ่งไม้ใบหญ้าแถวนี้เอง ที่ชวนให้ศิลปินแห่กันมาวาดภาพทิวทัศน์ที่นี่ แต่ที่มีชื่อเสียงที่สุดคือคู่ดูโอโมเนกับเลอนัวร์ ทั้งสองวาดภาพที่นี้เกือบ2 เดือน ยาจกทั้งคู่แต่พยายามแชร์กันทุกอย่างซึ่งกันและกัน ในกรุงปารีสยุคนั้นค่าครองชีพสูงมาก พวกศิลปินเบี้ยน้อยจึงหนีออกนอกเมืองเพราะค่าใช้จ่ายถูกกว่า ทำให้ทั้งสองคนได้ผลงานมากมาย และที่น่าสนใจคือเป็นผลงานที่วาดจากมุมเดียวกัน แต่ต่างสายตาต่างเวอร์ชั่น ของโมเนเขียนด้วยลีลาแปรงและสีที่ค่อนข้างตัดกัน โดยเฉพาะระหว่างสีหนักและสีเบา สีเย็นและสีร้อน สังเกตจากริ้วคลื่นของผิวน้ำจะเห็นรอยแปรงเด่นชัด โมเนใช้เทคนิคป้ายสีบนพื้นแห้งทำให้เกิดรอยแปรงที่ตัดคมชัด ของเลอนัวร์ใช้ลีลาแปรงที่นุ่มนวลราวกับขนนก มีความกลมกลืนมากกว่า ทำให้รู้สึกถึงความเย็นชื่นของบรรยากาศ เลอนัวร์ใช้เทคนิคป้ายสีบนพื้นทำให้รอยแปรงกลืนกันสีพื้นที่ยังไม่แห้ง ทั้งสองภาพเป็นภาพตัวอย่างผลงานที่วาดนอกสถานที่ที่โดดเด่นที่สุดของอิมเพรสชันนิสต์ที่นิยมใช้เทคนิคป้ายสีสดๆบนพื้นแคนวาสทำให้ได้บรรยากาศของแสงแดดและร่มเงาที่มีชีวิตชีวา และการได้วาดภาพนอกสถานที่จริงทำให้ศิลปินได้สัมผัสทิวทัศน์ธรรมชาติได้อย่างละเอียดถี่ถ้วนกว่าการนั่งเขียนวาดภาพในสตูดิโอ ซึ่งที่เอื้อความสะดวกสบายในการออกไปวาดภาพนอกสถานที่ในยุคนี้ก็คือพวกศิลปินสามารถซื้อสีบรรจุหลอด ซึ่งเริ่มมีใช้กันในแพร่หลายในยุคนี้ ไม่ต้องมานั่งบดสีเองเหมือนศิลปินรุ่นก่อนอีกแล้ว และสามารถเดินทางออกไปนอกสถานที่ได้สะดวกสบาย เพราะเริ่มมีบริการขนส่งมวลชน รถไฟที่เริ่มวิ่งครั้งแรกในยุคนี้เอง และนี่คือที่มาของกิจกรรมกลางแจ้ง